ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะฮะไม่ได้เจอกันนานแล้วนะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ที่เราไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ดูคลิปใหม่ๆจากผมเลยนะเดี๋ยววันนี้มีเวลามีโอกาสก็เลย จะมาลงคลิปให้พวกเราได้ดูกันนะวันนี้จะมาพูดถึงรากมะพร้าวบอนไซก่อน ที่เราเลี้ยงด้วยน้ำนะ จะมาสังเกตดูต้นนี้นะฮะ เนี่ยผมเลี้ยงด้วยน้ำนะฮะต้นนี้สวยงามครับ เนี่ยรากก็อยู่ประมาณนี้นะ อันนี้รากเยอะเลยนะรากฝอยรากอะไรเยอะเลยนะ นี่ถ้าเผื่อจะลงดินก็ลงได้แล้วนะ แต่แต่ต้นนี้ผมยังยังเอาไว้ก่อน จะมารอดูสักพักก่อนคือให้ต้นมันให้รากมันแข็งแรงก่อน แล้วผมจะค่อยมาลงดินอีกทีหนึ่งทีนี้เรามาดูต้นนี้กันนะ ครับ เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้ถ้าใครติดตามผมนะที่คลิปที่ผ่านมาเนี่ย ก็อาจจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะว่าต้นนี้ ผมปลูกผมเลี้ยงยังไงนะแต่ก่อนต้นนี้เป็นต้นเล็กๆนะ นี่เขาเรียกบัวตูมนะ ตอนนั้นที่ผมลงคลิปไปเป็นเป็นบัวตูม มีต้นหนึ่งเป็นบัวบานนะ ช่วงระยะช่วงนั้นที่ผมลงคลิปเนี่ยรากมันไม่ยาวขนาดนี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้รากมันอยู่นี่แล้วนะ รากมันอยู่ประมาณนี้ แต่ผมว่าแปลกอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมเอ๊ะทำไมต้นมัน ต้นมันโตขึ้นรากมันยาวขึ้น และไอ้ตัวน้ำเนี่ยทำไมเราเปลี่ยนบ่อยอย่างเนี่ย น้ำจะเรามองดูจะเป็นขุ่นๆสีเหลืองๆที่จริงน้ำมันต้องใสอย่างนี้นะ เนี่ยเหมือนต้นนี้เหมือนขวดนี้น้ำจะใส นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำแล้วนะ เปลี่ยนน้ำอีกทีหนึ่งถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้นะ เดี๋ยวรากเน่าเดี๋ยวจะทำให้ต้นมะพร้าวต้นนี้ตายได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งต้นมะพร้าวเนี่ยเพื่อเผื่อเราไม่กรีด นี่จะสังเกตดูตรงนี้นะ นี่ผมไม่ได้กรีดกาบใบนะไม่ได้กรีดมาประมาณ น่าจะอยู่ประมาณครึ่งเดือนแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยใบส่งยอดส่งใบ สูงขึ้นแล้วมันจะเป็นไม่เป็นฟอร์มเตี้ย แต่เผื่อเรากรีดนะถ้าเรากรีดบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นฟอร์มเตี้ยอย่างนี้นะ ใบมันจะออกลักษณะแบบนี้ อ่า ก็มีมีมีหลายต้นที่ใบ มันออกมาฟอร์มเตี้ยเพราะผมกรีดบ่อยนะ เนี่ยอันนี้ผมก็กรีดแล้วนะ กรีดแล้วแต่อันนี้ยังไม่กรีดเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็กรีด ทีหนึ่ง ต้นมะพร้าวเนี่ยนะฮะต้นประมาณเนี้ยลงดินได้แล้วนะ ลงดินได้แล้วอย่าปล่อยไว้นานนะเนี่ยต้นประมาณเนี้ยลงดินกำลังโอเคเลยนะ กำลังสวยเลยขอให้รากตัวนี้แข็งแรงก่อนแล้วก็ลงดินได้เลยนะ แต่สำหรับต้นนี้มันน่าจะลงได้ตั้งนานแล้วแต่ผมจะเลี้ยงเพื่อเพื่อวิจัย เพื่อทดลองดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเผื่อรากมันยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นนี่นะฮะช่วงระยะนี้ประมาณเมตร เมตรหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยก็ลงอยู่ประมาณนี้แหละ รากอยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอีกหน่อยรากอยู่ประมาณนี้ ผมจะได้เปลี่ยน เปลี่ยนขวดขวดนี้นะขวดน้ำขวดนี้ใหม่ ให้มันสูงขึ้น ผมจะดูว่ารากมันยาวจริงๆเนี่ย สำหรับต้นมะพร้าวบอนไซที่เราเลี้ยงด้วยน้ำเนี่ยมันจะประมาณไหนนะฮะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะถ้าเผื่อเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆมีประโยชน์ต่อเราก็ ฝากกดติดตามด้วยนะผมจะได้มีคลิปดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันนะต้นมะพร้าวบอนไซถ้าทำจริงๆก็สวยนะ สวยแล้วก็ ถ้าเผื่อ เราทำออกมาเยอะๆแล้วมีผลผลิตออกมาเยอะๆเนี่ย ก็ เป็นเขาเรียกอะไรนะ พูดง่ายๆคือขายได้นะ เนี่ยเป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าเราต้องปลูกเยอะๆเลี้ยงเยอะๆนะ ทำไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ เดี๋ยวของผมต้นเนี้ย เนี่ยต้นเนี้ย ต้นนี้ใบจริงมาแล้วนะเนี่ย ต้นนี้ก็โอเค เนี่ยมาให้เราดูกัน อ่า เนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยเป็นความบอนไซผมตั้งนั้นแล้วเนี่ย ครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ใบจริงออกมาแล้วนะ ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะอย่าลืมนะ ครับโอเคครับสวัสดีครับ